วันนี้มาย่างไก่ให้คุณสามีนะคะ ตอนนี้เตาก็ร้อนแล้วนะคะ เกดก็เอาฟอยล์ รองลงก่อน เพราะว่าไม่อยากให้เตาข้างล่างเนี่ยมันเลอะนะคะ เพราะว่าล้างยากนะคะ เพิ่งจะล้างทำความสะอาด ก็ไม่สะอาดดีเท่าไหร่หรอก แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ล้างนะคะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นของสามีนะ ไม่ได้ใส่ซอส เขาไม่ชอบซอสนะคะ สามีไม่ชอบซอสนะคะ เนี่ยก็ใส่เฉพาะเครื่องปรุง ส่วนของเกดเนี่ยจะใส่ซอสนะคะ เนี่ย ใส่ซอส เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกนะคะ กลิ่นหอมโชยออกมาเลยเชียว ส่วนอันนี้เป็นมันฝรั่งแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ก็จะนำเอาไปอบนะคะเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยนะคะ อันนี้สำหรับพวกผักนะคะ นี่เป็นเครื่องปรุง แบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับผักค่ะ แล้วใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาติความหอม เดี๋ยวก็ไปห่อใส่ฟอยล์นะคะ ตอนนี้เราก็เทใส่ฟอยล์แล้วก็จะห่อแล้วก็ใส่เนยลงไปด้วยนะคะ ใส่เนยลงไป เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่เตานะคะเพื่อนๆ นี่ไก่ กำลังเดือดพุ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 ดเลย นำใส่เตา ข้างๆกัน ดูไก่ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะกลับข้างก่อนนะคะ ดูที่ว่าจะเป็นยังไง โอ้ เดี๋ยวมากลับข้างให้ชมค่ะ จะมาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งไปทานกับส้มตำ ใบใหญ่มากๆค่ะบริเวณแถบนี้ผักเสี้ยนใบใหญ่มากๆเลยนี่ ฝนไม่ค่อยจะลงสักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ค่อนข้างแห้งแล้งเนี่ยเขาก็ ตายไปบ้างแล้วนะคะ นะต้นเล็กๆเนี่ยเต็มเลยนะคะที่ ไม่ขึ้นเนื่องจากว่าไม่มีฝนนะคะ เนี่ยใบใหญ่มากๆไม่รู้ว่าดินแถบนี้คือ สมบูรณ์นะคะใบใหญ่ไม่เคยเห็นผักเสี้ยนใบใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้รู กราวหอก กระรอกดินนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะถ้ารูใหญ่ขนาดนี้นี่ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเวลาที่ มีผักในสวนนะคะเขาก็จะเข้าไปหากินผักในสวนนะ เนี่ย โอ้ย นี่มาดูฝั่งนี้ใบใหญ่ใหญ่เขียวปีเขียวปิดเขียวปีเลยค่ะ ใบใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่เหมือนกับไม่ใช่ผักเสี้ยนนะแต่มันเป็นผักเสี้ยนนะคะ นี่ผักเสี้ยนฝรั่งนะ นี่เวลาที่เขาแก่ขึ้นมาเขาก็จะมีดอกลักษณะนี้นะคะแล้วก็จะมีเม็ดนะเดี๋ยวปีนี้เกดจะเก็บเม็ดแห้งไว้เดี๋ยวจะเอากลับไปเมืองไทยด้วยนะคะให้พ่อกับแม่แกลองปลูกดูว่ามันจะเกิดเหมือนที่นี่ไหมนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างสุกได้ที่ หอมกรุ่นน่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆนี่นะคะไก่ย่างก็ได้ที่แล้วนะคะก็จะเอาใส่จาน พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวเหนียวหุงนะคะแล้วก็เอาไปอุ่นหุงแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเอาไปอุ่น ร้อนมากๆร้อนมาก มาเด้อมาเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวห่อนๆ ไก่ย่างห่อนๆค่ะมาเด้อ อย่างแซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> สามีนางแนมหนา <laughs> How is it?
How is it for you?
I'm happy. <laughs> โอ้ย ห่อนพี่น้องฮ้อนห่อนข้างนอกอะห่อนแห้งค่ะมื้อนี้ อย่างแซ่บเลยค่ะอย่างแซ่บ ข้าวเหนียวก็ร้อนร้อนมาก สามีไม่อยากออกกล้องค่ะวันนี้ เขาเหนื่อยมาก ปลุกให้ตื่นมาทานข้าว เมื่อคืนนี้เขาเข้าบ้านดึกตี 3ตื่นเมื่อเช้านี้9 โมงมั้งเขาไม่อยากแทบไม่อยากจะลุกเลย มันนอนหลับในโซฟา เจ๊ก็เลยมาปลุกมาทานอาหาร วันนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหนื่อยมาก ผักเสี้ยนฝรั่ง ทานสดๆแบบนี้อร่อยมากค่ะ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บ กล้ามมันแก่ไป ว่า <laughs> นั่งยิ้ม ทานไปด้วยยิ้มไปด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆจะทานให้เสร็จค่ะก็ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็รักษาสุขภาพค่ะ มีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ กำลังแซ่บกำลังแซ่บ
Come and chill, come and chill what? What I talk about?